สนับสนุนโดย บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
ก๊อฟ พรุ่งนี้แกรู้ป่ะว่าเป็นวันอะไรอะ
รู้ดิ
แกรู้ด้วยเหรอ
อืม พรุ่งนี้วัน item ใหม่ออกใช่ไหมคุกกี้รันซีซั่นสองเพิ่มฉากเพิ่มคุกกี้แถมยังเพิ่มสมบัติใหม่ๆอีกเพียบเลย สนุกขึ้นด้วย
ก็ดี เฮ้ยแบบนี้ ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่เลยอะ
โอ๊ย หอฟิวขาดอะไฟดับทั้งหอเลยเนี่ย อืม เมื่อยมาก โอ้ย
กระดาษห่อของขวัญ หรือว่าพวกนี้จะรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเรา แหมทำเนียนกันเลยนะเนี่ย ปิกกี้
หืม
แก ซื้อกระดาษห่อของขวัญมาทำอะไรหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร เอามาทำงานอะเอามาทำงานเฉยๆ <laughs> เออ
ฮันแน่ มีพิรุธด้วย แบบนี้กะเซอร์ไพรส์ชัวร์เลย
อืม มีใครพูดอะไรปะ
ฮะ ไม่เห็นมีใครพูดอะไรนี่
อืมอืม
ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ถ้าแกอยากรู้นะว่าฉันซื้อมาทำไม พรุ่งนี้ ไปที่ร้านซักผ้าตอนบ่ายโมง
เฮ้ยแกให้ฉันไปทำอะไรอะ
เออนาไปเหอะเดี๋ยวแกก็รู้เองโอเคนะ
ไปก็ได้ จะเซอร์ไพรส์เราเหรอสิ ไม่สิ สงบสติอารมณ์ไว้ เราต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่จะพูดยังไงดีอะ อุ๊ยตายแล้ว เราไม่รู้เรื่องเลยอะขอบคุณทุกคนมากนะเราดีใจมากเลย
ฝ้าย แกไม่ได้พูดอะไรจริงๆใช่ปะฉันได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่แถวๆนะ
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
เหรอ
อืม
อะไรวะ
กอบนี่มันมียานทิพย์หรือเปล่าเนี่ย
หึ
ฮะ ฮะ
ฮัลโหลก๊อฟ เออแกเย็นนี้แกว่างไหมอ่ะเอาของไปให้พี่การเป็นเพื่อนฉันหน่อยดิ ฮะ ไม่ว่างเหรอ อ๋อเออเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค โอเค ว้ายไม่ว่างได้ยังไงแล้วฉันจะไปกับใครอ่ะทำไมเอาของไปให้ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกๆครั้งทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้อ่ะเฮ้ยทำไงดีอ่ะ บ้าเก๋ามาอะไรตอนนี้เรามันเร็วไปเปล่า เอาไปก็ได้อะ เอ้า
ดอกไม้นี้จาก พี่เคนวิศวะครับ ถ้าตอบตกลงแล้วก็ช่วยรับดอกไม้นี้ไปด้วยนะครับ ไงอะ ตั้งแต่ฉันช่วยยามแช่ เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอาจารย์ลินน่ะนะ ฉันก็ปิ๊งไอเดีย ในการรับเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยไม่นึกเลยนะว่าคนจะสนใจเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ยเก๋างั้น ฉัน จ้างนายเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่กันเลยดิ
ได้
ฉันอยากได้แบบอลังนิดนึงอะ เอาแบบว่าปิดหอเลยแล้วก็เรียกวงดุริยางค์ของมหาลัยเนี่ยมาเล่นมาเล่นเพลงแล้วคราวนี้ก็ให้บนตึกเนี่ยนะค่อยๆเปิดป้ายเปิดป้ายเปิดป้ายสุดท้ายปิดด้วยจุดพลุขึ้นไปมีเขียนว่าพี่กัน เฮ้ยมีงบให้สองร้อย
โอ้โหทำเองเหอะสองร้อยเนี่ย
งั้นเอาอลังน้อยกว่านี้นิดนึงก็ได้อะ
เออ
ช่วยหน่อยนะเก่านะ
ปิกกี้ ฉันมาแล้วนะ ยูฮูทุกคน ฝ้ายมาแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่า เราจะมโนไปเอง
เย้เซอร์ไพรส์
ไม่ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยอ่ะ
ยินดีนะคะที่ได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ
เฮ้ยเบกกี้แกรู้ได้เหรอว่าวันนี้ เออ ตำแหน่งอะไรอ่ะ
ก็อาจารย์ลินอ่ะเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชา
เออใช่
ฉันเลยคิดว่าจะจัดงานเซอร์ไพรส์กับอาจารย์ลิน
ก็เลยเอามาซ้อมทดลองกับน้องฝ้ายก่อนน่ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยนะคะฝ้ายขอตัวแล้วกันนะคะ
นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหนอ่ะ
เออ
คือแบบฉันสองคนก็คิดแล้วว่าเจ้าแกเนี่ยเป็นเหตุงานเซอร์ไพรส์อาจารย์ลิน
ฮะ
เซอร์ไพรส์
แต่ว่าวันนี้ฉันมี
เอ้ยอย่าเสียเวลาพูดเลยไปเตรียมงานดีกว่า
เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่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 ได้กำลังหลักแล้วเนี่ย
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ปิกกี้ สาวกรุ๊ปบีชอบบังคับคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เพราะพื้นฐานคนกรุ๊ปบีเป็นกรุ๊ปที่เอาแต่ใจ บ่อยครั้งจึงเผลอตัดสินใจแทนคนอื่นก๊อฟสาวกรุ๊ป เอ บี ถือคติหน้าที่ต้องมาก่อน ถึงภายนอกจะดูเป็นคนเรื่อยๆ แต่ถ้าต้องเลือกระหว่างหน้าที่กับเรื่องส่วนตัว หน้าที่มักจะมาก่อนเสมอ เอาละสิ เพื่อนๆจะจำวันเกิดของฝ้ายได้ไหม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องไปติดตาม
เฮ้ยไม่ใช่ทุกคนคือว่าฟังฉันก่อนได้ไหม วันนี้วันเกิดฉันนะ ทุกคนต้องมาเซอร์ไพรส์ฉันสิ
สรุปงานเซอร์ไพรส์พี่กันอ่ะฉันเปิดแผ่นป้ายเหมือนคู่ที่แล้วเลยนะ
ถ้าพี่กันเขาถามว่า ฉันเอามาให้เขาทำไมฉันจะตอบว่ายังไงดีอะ
เธอก็บอกพี่เขาไปดิว่าชอบอ่ะ